เฮ้ย ฮัลโหล ค่ารีวิวใช่ไหม ได้ค่ะ YouTube มีคนตามประมาณเกือบสามแสนแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวหนูรีวิวให้นะคะ นี่
ว่า
เราถึงไดมอนด์รีสอร์ทแล้ว หล่อนดิวเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ เรียบร้อยค่ะดีไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ฉันก็จะมาขอแบบ brother แบบรีวิวพักฟรีอ่ะเดี๋ยวฉันไปรอข้างหลังแล้วกันนะ
แล้ว โอเคเดี๋ยวจะไปดูห้องก่อนนะคะ
ไดมอนด์รีสอร์ทภูเก็ตเขาดีเนาะดูสิ โรงแรมเขาหรูมากเลย เหมาะสมกับฐานะอย่างเราเลยล่ะ นั่งรอลอตติ้งเช็คอินก่อน เฮ้ย ทำไมที่นี่เขาเด็กเด็กกะโหลกกะลา มานั่งด้วยเนี่ย โรงแรมหรู พวกเด็กขายของแล้วมานั่งตากแอร์ในโรงแรมแน่ๆเลยอะเอาเอาอะไรมาติดฉันบ้างไหมเนี่ยพนักงานโรงแรมไปไหนเนี่ย
เป็นอะไรของคุณอ่ะดูทำหน้าทำตาสิท่าทางอะไรเนี่ย
ยืนก่อนดีกว่า เอาเห็บหมาเห็บเม็ดมันโดนตัวบ้างไหมเนี่ย เธอมานี่หน่อยมานี่หน่อย
สวัสดีค่ะคุณโบกัสค่ะ
โอ้ย
มีอะไรให้รับใช้คะ
ฉันถามเลยเลยสิ
ค่ะ
โรงแรมแถวเนี้ยเอาเด็กขายของมานั่งเกากากเกอร์ในโรงแรมหรือเปล่าเนี่ยดูสิ
คนไหนคะ คนไหนคะ คนไหนคะ
เนี่ย ฉันจะนั่งได้ยังไงเนี่ย
อุ๊ย ตายแล้ว อ่ะเดี๋ยวกันนะคะคุณโบกัสใจเย็นๆก่อนนะคะทำใจร่มๆไว้นิดนึงนะคะ
อืม อืม
พอดีว่าเอ่อบุคคลที่คุณโบกัสกำลังบอกว่า เป็นเหมือนแบบว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขา
มันเป็นเด็กขายส้มตำอยู่ปากซอยใช่ไหมเรามานั่งตักแอร์ใช่ไหม
ไม่ เบาเบาเบาเสียงลงค่ะต้องเบาค่ะตอนนี้เราต้องเบาเสียงลงค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ดิฉันกำลังจะบอกคุณโบกัสก็คือว่า เขาเป็นเอ่อเพื่อนของเจ้าของโรงแรมนะคะ
ที่เราไม่ได้โกหกฉันใช่ไหม
อืมสาบานเลยค่ะ
นี่ ถ้าอย่างนี้นะเป็นเพื่อนเจ้าของโรงแรมเนี่ย ฉันก็ไม่เป็นซุปตาระดับตาระดับตาระดับประเทศไปเลยแล้วเหรอ
บัดตอนนี้เบาได้คุณเบานะคะเรื่องจริงเลยค่ะ
เดี๋ยวมานะ
คุณฮันนี่สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ
เรียกคุณฮันนี่ด้วยเหรอ เดี๋ยวฉันมานะ
ได้ค่ะ
ลอตติ้ง ลอตติ้งว้า
คุณฮันนี่ค่ะ
ฉันต้องไปที่อื่นดีกว่า
หวังว่าเมื่อกี้คงคงเอ่อไม่ไม่ไม่มีอารมณ์ขึ้นนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะแต่แค่งงว่าทำไมสมัยเนี้ยคนเรามันถึงวัดค่าคนจากภายนอกอะทำไมแต่งตัวแบบนี้คือมาพักโรงแรมแบบนี้ไม่ได้หรอ
เออจริงๆคุณก็คิด <laughs> แต่จริงๆแล้วอะ คนเราสมัยนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณฮันนี่อย่าไปคิดมากเลยนะคะ <laughs> จริงๆค่ะยังไงเกมต้องขอประทานโทษด้วยนะคะแทนคุณโบกัสด้วยพอดีคุณโบกัสเขาอาจจะแบบว่าเออนั่งเครื่องมาแล้วอาจจะมีแบบเครื่องกระแทกนิดนึงอาจจะมีแบบปวดหัวอะไรอย่างนี้นิดนึงต้องขอประทานโทษด้วยนะคะยังไงคุณฮันนี่ไม่ติดใจนะคะ
อืม โอเค
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณมากนะ
ค่ะค่ะ
เจอกันเจอกัน
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นเพื่อนเจ้าของโรงแรมเนี่ยหรอ
ห้องตรงเขาอยู่ห้องตรงข้าม
ไม่อยากเชื่อสายตาเลย
ห้องตรงข้าม
ลอตติ้ง
ว่า
ห้องที่ดิวไว้ได้หรือยังอ่ะห้องรีวิวอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
แต่ฉันว่าไปที่อื่นดีกว่านะ
เอายังไงล่ะ
อุ๊ยพักสี่อ่ะ
ไปลอตติ้งเร็ว ประตูเปิด เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ไปเร็วๆ